ไป ไปแล้วไปแล้วนาทีฉุกเฉินครับ ไปแล้วครับบ่แม่นบ้านเฮาบ่แม่นบ้านเฮา ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเราช่องช้าง พลายดาวมงคลนะคะ มาดูน้องดาว อารมณ์ดีครับวันนี้ หาเพื่อนเล่นครับ หาเพื่อนเล่น พ่อครับ เล่นกับดาวหน่อยครับ ดาว ดาวครับ พ่อครับเล่นกับหนูหน่อย นั่น พ่อครับเล่นกับหนูหน่อย เฮ้อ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  พ่อครับเล่นกับดาวหน่อย อุ้ยอุ้ย อุ้ยจากตัวดำๆเมื่อกี้แหม เปลี่ยนสีแล้วครับทันที เปลี่ยนสีทันที เปลี่ยนสีทันทีครับ
เอ้ย เอาครับ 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 เอาเอ้ยเล่นบ้านมิ่งไหม เฮ้ย เล่นบ้านมิ่งไหม เอาเล่นบ้านมิ่งไหม
เล่นบ้านมิ่งไหม พ่อถามไปเล่นบ้านมิ่งไหมครับ
เล่นบ้านมิ่งไหม
ไปไหม ทำไมไม่ตอบอ่ะ ไปไม่ไป หนูจะเล่นดินตรงนี้ใช่ไหม ผมมีความสุขกับการเล่นดินครับโอ้ดูดูดู ดูดูดูค่ะ มีความสุขกับการเล่นดิน โอ้โห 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 ผมมีความสุขที่ได้เล่นครับ โอ้โห ให้เล่นดินก่อน ให้เล่นดินก่อน โอ้โห ชอบหลาย ชอบหลาย กับดินกับโคลนนี่ชอบมาก ดูค่ะ ดูค่ะ หัวทิ่มเลย เอาละครับ เขาหนีกันหมดแล้ว เอาแล้วครับ เขาหนีกันหมดแล้วครับ ได้ยินเสียงพ่อ เอ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงพ่อ
เอ้ย
เออโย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 พ่อเรียกหนูทำไม
แม่ ลองกดสู้ดูแล้วเดี๋ยวพ่อจะไปลองบ้านมิ่งมาจะมาไหม
ลองนะคะเรามาลองกัน
ไอ้ที่ขันที่อยู่ตรงเสานั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นๆ ไปแล้วไปแล้วพ่อจะไปบ้านมิ่งไปแล้ว สิไปบ่เนาะแม่สิไปข้างอยู่กับพี่เดือนติ ไปไหม จะไปไหมอยู่กับพี่เดือน ผมหาเพื่อนครับผมหาเพื่อนครับ พูนพ่ออยู่พูนพ่อเอิญอยู่พูนไปบ่ ไปไหม คลอเคลียร์อยู่กับพี่นะคะไม่ไป ถ้าได้หาพี่เดือนละแล้วโลด
ไปบ้านมิ่งก่อนนะไปบ้านมิ่งก่อน
บ่สน ถ้าได้อยู่กับพี่เดือนแล้วบ่สน นั่นแม่เอาออกมาโชว์ว่า เอาของดีมาโชว์ว่าพอมีเกียรติวิธีรับใดที่รอดาวไปเล่นบ้านมิ่งได้พอ เอาพอแล่นมึง พอหันหน้าแล่นไป
ดาวเอ้ยไปกันเด้อไปกันเด้อมาเด้อไปกันเด้อ ไปไหม เฮ้ยมาดิ ไปไหม เออ
เฮ้ยกงโกดังกล้วย
ไปไหม
ไม่ได้ ตรงนี้เอาไว้เปิดโรงเรียนวันนี้
เฮ้ยเอาไว้เอาไว้ เอาไป
ใครจะมีของมาให้หนูกิน ใครจะมีของมาให้หนูกิน
ไปเลยอ่ะ ไปเลยไปไป
แลน พอแลนเลยพอ ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปบ้านมิ่งแล้ว บ้านมิ่งแล้วบ้านมิ่งแล้วไปแล้วตุยนุยตุยนุยตุยนุยไปแล้วค่ะ มิ่งไปท่านได้ตื่นจากบอลเลย ไป ลุยลุยบ้านมิ่งเลย บ้านมิ่งก็คือบ้านเฮาล่ะลุยเลยลูก เอาเลย เออหยาเพิ่น มิ่งครับมิ่ง เฮ้ยมิ่งอยากออกมาปวนแล้วมิ่งครับมิ่ง มิ่งกำลังลุกออกจากบอลทางนี้ปวนแล้วเอาสิไปปวนใส จะไปไหน รถเพิ่น หาของกินครับหาของกินครับ แม่สีครับเสบียงอยู่ไหนครับ แม่สีครับกล้วยอยู่ไหนครับ เอาสิไปฮอดใสเด้อบ่มีพอถ้าเบิ้งสิไปฮอดใส
มานี่โอ้ยมาดมกินผู้ใดเนาะนี่เนาะดมกิน
ดมกินหามิ่ง มิ่งบ่อยู่ มิ่งบ่อยู่ดมกินหามิ่งไปแล้วปวนบ้านเขาบ้านมิ่งก็เหมือนบ้านผมครับ แล้วบ่เห็นน้องที่อยู่ในคอกนั่น น้องอยู่ในคอกคุณแม่ นู่นมิ่งอยู่ในคอกนู่น พุ่นน้องป้อนคอกมาหาละพุ่น นะ พุ่นเบิ้งมิ่งป้อนคอกมาหาละพุ่น โอ้ตาลีตนมิ่งแท้อยากออกมาหาพี่ดาว ไปเอิ้นน้องมาเล่นไปลูกหลาไป เอิ้นน้องมาเล่นไป ไปเรียกมิ่งมาไป มิ่งมาป่วนกับพี่ดาวหน่อยมิ่ง มิ่งครับไปใส่นั่น ห้องเอิ้นเอาไม่พอ ไปแล้ว เยอะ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  มาเด้อมาเด้อหามิ่งเด้อ ละ น้องดาวหามิ่งเร็ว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 มา มาเร็วมา เร็ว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  หมู่จากสิไปใส่ครับ ผมไม่รู้ที่จะไปครับ มิ่งไม่อยู่ไม่มีใครพาผมป่วนครับมา หามิ่งเร็วเร็วเร็ว ไป ไปเร็วไปเร็วนาทีฉุกเฉินครับไปแล้วครับบ่แม่นบ้านเฮาบ่แม่นบ้านเฮา ไปเร็วไปเร็ว กับผมโมมองสิไปเนาะอีพ่อใจสิพาผมไปใส่มาสันว่า
บ่มีหมู่เล่นนี่สิผู้เด้มีอยู่พุ่น
ป้าหามิ่งสันไป โอ้ สรุปคือไม่รู้ที่จะไปนะครับเพราะไม่มีเพื่อน <laughs> เดินไปเรื่อยเปื่อยตามภาษาคนชิวๆครับ
ไปเที่ยวบ้านนู้นบ้านนี้ได้ไงมา
ไม่ใช่ผู้บ่าวนะจะไปบ้านนู้นบ้านนี้น่ะ
ไป
หนูไม่ใช่ผู้บ่าวนะลูก หนูไม่ใช่ผู้บ่าวนะหนูจะไปบ้านนู้นบ้านนั้นน่ะ หนูยังเป็นเด็กอยู่เลย จะไปเที่ยวหาสาวไม่ได้ บ่จะไปหามิ่งบ่กินบ่หิวบ่อยากแล้ว บ่หิวบ่กินบ่อยากแล้ว